I'll get you up and going out of bed.
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่บิจ๋าพาเพลินพาลงมาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง บรรยากาศเริ่มหนาวแล้ว พาลงมาเบิ่งข้าวงามๆ พี่น้องเอ้ย จะงามหญ้าหรืองามข้าวก็บ่รู้ ท้องฟ้าสวยๆ ท้องฟ้างามๆ พี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ลมเย็นนะ บ่ได้ฮ้อนเด้อ เริ่มอันนี้แล้วนี่ เริ่มเป็นหน้าหนาวแล้วพี่น้อง พาลงมาเบิ่งบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยๆ งามๆ พี่น้อง บรรยากาศดี ลมพัดโหยๆ นี่คือดอกกลางของ ดอกงาม มาเบิ่งข้าวงามพี่น้อง เพิ่นดำแล้วเพิ่นหวานน่ะ นี่เพิ่นงาม ผือก็คักคักนะ ผือนะ หน้าผู้ใดเด้ คือผืองามแท้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง ท้องฟ้างามๆ เลยพี่น้อง บรรยากาศดีๆ บ่มีอยู่ไสเด้อพี่น้อง บรรยากาศดีๆ อยู่บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา ท้องฟ้างามๆ เลิศฝนมาแล้ว นี่ก็พาลงมาชมบรรยากาศ ท้องฟ้า พามาเบิ่งท้องฟ้างามๆ พี่น้อง กับข้าวก็งาม โอ้ย ลมเย็นเย็นพี่น้อง บรรยากาศดีดี ใครอยากมาชมบรรยากาศกับบ้านพิมานท้าเด้อ ถนนหนทางก็เป็นคอนกรีตหมด ลงท้องไฮ่ท้องนาก็เป็นคอนกรีตหมด ถนนสะดวกสบาย พามาเบิ่งข้าวงามๆ ท้องฟ้าสวยๆ พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ย ผือก็งามแท้เด้ แต่บ่มีแฮงเอาผือก็ได้ ถนนคอนกรีตเด้อพี่น้อง ลงไฮ่ลงนากันมีถนนคอนกรีตแล้ว ไปไสก็สะดวกสบาย เบิ่งฮวงข้าวงามๆ นี่ข้าวมะลิ มะลิดอ มะลิงัน ฮวงข้าวเพิ่นก็งามงามขนาด เลาะริมถนนได้นี่ ยังงามขนาดนี้ งามๆ พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดนา เขียดสายฮ้องแอดแอด เป็นธรรมชาติคือหยังนี่ บรรยากาศมื้อนี้ โอ้ย บ่มีแดดพี่น้อง มีแต่มืดฝนโล บรรยากาศเย็นๆ ให้เบิ่งรอบ ท้องไฮ่ท้องนา ถนนหนทางก็เป็นคอนกรีต เหมาะกับไปปั่นจักรยานเล่นเด้อพี่น้อง ไปยังมาเบิ่งบรรยากาศคักๆ บรรยากาศที่สดชื่น มาเบิ่งบ้านพิมานท้าเด้อ ถนนหนทาง ไปมาสะดวกสบาย มาเบิ่งข้าวงามเพิ่น ฮวงข้าวนะคักพี่น้อง หอมข้าวหวนๆ ข้าวเพิ่น อันนี้ข้าวนาดำอันนี้นะ มันจะบ่คือกันกับข้าวนาหว่าน ข้าวนาหว่านจิประมาณนี้ อันนี้ข้าวนาดำ อันนี้กำลังสอง กำลังนี่แล้วสองหมดแล้ว เบิ่งเลาะแคมบ้านพี่น้อง ท้องฟ้าบรรยากาศงามๆ ยามแลง